โอ้จากสิงโตขาวเราจะมาดูเสือโคร่งไซบีเรีย
โอ้ยตัวเริ่มเลย โอ้
เสือโคร่ง
หนูเป็นพิธีกรใช่ไหม ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูเสือโคร่งไซบีเรียนะคะ ดูกันว่าตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ
ใคร
ไปกันเลยค่ะ
นี่ครับของกิน ของกินของมันก็คือ
อันนี้นี่
ไก่
คือปกติถ้าเขาเจอคนล่อมาถึงเวลาล่อครับ เขาจะหมอบตามสัญชาตญาณของเขา
โอ้ยเออใช่
คือเวลาเราโยนอาหารอ่ะเขาก็จะกระโจนทันทีเลย
อ๋อเอาเลยพี่
โดนเลย
เอาเลย
เออเออดูดิดูดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
มันหมอบ
นี่ถึงเวลากินของเขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับคือปกติเราจะมี เอ่อทดลองเวลา feeding ก็คือในรอบเช้าประมาณสี่โมงกว่าถึงห้าโมงเช้า แล้วก็รอบบ่ายจะประมาณบ่ายสอง
อ๋อ
ทุกเป็นเป็นของทุกส่วนนะครับ
เป็นอ๋อ
เพื่อที่จะง่ายต่อการจัดการ
อืม ทีนี้ถ้าอยากดูมันกินก็มาตอน สี่โมงเช้ากับบ่ายสอง สิบโมงเช้า เงียบ กินเงียบ
มาเร็ว Come on
กินเงียบ
ตัวนี้เป็นเสือโคร่งไซบีเรียครับ จะเป็นเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุด เมื่อโตเต็มที่ในตระกูลเสือโคร่งของเขา ตัวนี้คือกำเนิด
อ๋อ
มาเร็ว มาเร็ว
จากประเทศรัสเซีย
อ๋อ โอ้
หิวอะดิ
กินหมดแล้ว
ไม่หมดแล้วเหรอ
มอบไปหมอบตรงไม้ทำไมอะ
กินหมดไวมาก
หมอบตรงไม้
มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้
อืม
นั่นไก่ใช่ไหมครับ
ครับ เป็นไก่ลวกครับ
ไก่ลวกด้วย
ลวกเหรอ
ไก่ของเมทาโกเราจะซื้อมาแบบเป็นตัวครับ แล้วก็มาลวกหน่อย เพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็จะจัด หั่นให้เขา
อื
เป็นชิ้นๆ
ม
เดี๋ยวพี่เคลี้ยงถุง
เร็ว
พี่คนนี้เป็น
เนี่ย
shipper นะคะ เป็นคนคอยดูแล เฮ้ย งงงงหาไม่เจอเจอแล้ว
ยังเด็ก
มีกี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้ยังมีอยู่หนึ่งตัวครับ ตัวนี้จะประมาณสี่อายุสี่ถึงห้าขวบแล้ว
อืม
สวยเลย
อืม
ในช่วงนี้เราจะให้อาหารเขาวันละครั้ง
วันละครั้ง
ในในตอนเย็นนะครับ ก่อน หลังหลังจากตอนที่เข้าคอกเสร็จ
อืม เฮ้ย
พี่พี่อีกก้อนโยนโยนไปข้างหน้าได้ไหมข้างหน้าเขาเนี่ย
เอางี้เอาแล้วมาดูมันทำทำท่า
สวยไหม
เงียบนอนกินเรียบร้อยมาก
โอ้โหเสือนอนกิน
เสือนอนกิน
เอ้าเอ้า
คือปกติช่วงบ่ายครับเขาจะลงเล่นน้ำคือมันจะมีสระน้ำข้างในครับ
มันจะเล่นน้ำตรงไหนเนี่ย
ตรงสระน้ำข้างในเนี่ยครับ ที่เห็นเป็นบ่อตรงเนี้ยคือเขา
อ๋อแสดงว่าอันนี้ไม่กลัวน้ำ
คือเสือในตระกูลเสือโคร่งอะครับ จะไม่กลัวน้ำยกเว้นพวกสิงโตอะจะกลัวน้ำ
อ๋อ
แต่อย่างเสือพวกนี้คือถ้าร้อนอะเขาก็จะลงน้ำเสือขาวก็ลงครับ
ก็เหมือนเสือเมื่อกี้ก็มีที่มีน้ำตก
เสือขาวก็ลงเล่นน้ำตอนบ่าย
อืม อ๋อ
ถ้าช่วงถ้าช่วงที่เขาลงเล่นน้ำเสร็จเขาก็จะเดินถึงตัวแถวเนี้ย
อืม
แต่ถ้าคือ
แสดงว่ากระโดดข้ามนี้ได้สิ ถ้าไม่กลัวน้ำอ่ะ
เปิดกล้อง
คือด้วยความน้ำที่เขามีน้ำหนักตัวเยอะอะครับสรีระร่างกายของเขาอะไม่เอื้อให้กระโดดในระยะไกล
อ๋อ ไม่ไหว
คืออย่างเนี้ยถ้าเขาแข็งแรงเต็มที่อะอย่างอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์เลย อาจจะประมาณโดดได้สักกระโจนได้สักประมาณ สามสี่ เท่าของความยาวของตัวเขา
อ๋อ แสดงว่าสี่ห้าปีนี้แปลว่าไม่ไม่ไม่
ก็เริ่มเริ่มร่วงเข้ามาแล้วอะครับ
เริ่มอ๋อ วัยรุ่นตอนปลายแล้วใช่ไหม
คือ ครับ
วัยรุ่นเลยนี่ต้องอายุเท่าไหร่อะคะ สักสอง
สามครับ
สองสามปีอ๋อ
ก็คือจะเต็มที่
หมอบใหญ่เลยหมดแล้ว
เต็มที่
ไม่ต้องหมอบหรอก ไหวเหรอ
อืม
อุ้มไหวแล้วหนูโดนไฟฟ้าช็อตตรงนี้เหรอ
นี้นี่เอ
เอามี
ง
คืออย่างตรงตรงนี้ที่
ไฟฟ้าเหรอ
เออตรงนี้
ไม่มีรั้วไฟฟ้าคือว่าเขาเขาไม่สามารถกระโจนได้แล้วอะครับ
อ๋อแก่
เพราะหนักมาก
แก่แล้ว
ครับ คือว่า
อ๋อเด็กๆก็มานะคะ
สรีระร่างกายเขาไม่เอื้อต่อการกระโจนแล้ว
อืมเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆมาวิ่งมา
เออ ถึงว่ามันถึงไม่
จอดจอดจอดเยอะเลย
ปกติสัตวแพทย์แกจะดูดูความปลอดภัยอะครับว่า อันไหนน่าน่าจะทำอะไรได้ เพราะว่าก็อยากจะทำให้มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความปลอดภัยด้วย
ไปแล้วเหรอ ชอบไหม ชอบไหม ชอบเสือไหม ชอบเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครบอกจอดจอดจอด
เสือนั่นได้ใช่เสือดูเสือขมิง
บายบาย
ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกผู้ชมบ๊ายบายส่งจุบจุ๊บจุ๊บนะครับ
บายบา ย อือ
อยากขับรถ